เดี๋ยวให้เบิร์ดเดย์
แป๊บนึงแป๊บนนท์เดี๋ยว
เครียดกับไฟมาก
นนท์อีกทีโอ้พี่เครียดกับไฟมากเลยอ่ะ
จริง นนท์ครับ สู้ๆนะสู้
นนท์กล้องพี่ครับ
ไม่ต้องแต่งหน้าก็ดี
จะได้ทีเดียว
ชิว ชิว
ที่เอาเรื่องที่โฟร์ทบอกเลยว่า
ครับ
เราเป็น the idol ของเขาพี่ณนนท์ก็คือแบบเป็น แบบต้นแบบในชีวิต
เวอร์ มันเวอร์
มันอวยมากนะ
เออ
มันเวอร์มันอวยมันแล้วมันพูดคือมันพูดถึงทุกที่
เออ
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 ทุกที่แล้วก็จะมีแฟนคลับแล้วก็จะมีแฟนคลับแท็กมาให้ผมว่าเนี่ยมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วแล้วก็วันคอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
นางก็โทรไปหาว่าเออแบบโทรให้กำลังใจแล้วก็ดักคอไว้แล้วด้วยนะว่า เอ้ยไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
ไม่ต้องเอ่ยมาก เออ
<laughs> ไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
มันเขินหรือยังไง
มันเขินนะมันจะเขินๆนะถ้าสมมติแบบมีคนมาแบบเฮ้ยพี่เป็นไอดอลผมเลยว่ะเฮ้ย
เออ เอ้ยแล้วไม่ดีใจเหรอน้องอุตส่าห์แบบปลื้มปริ่มขนาดนั้นอ่ะ
คือไอดีใจ
ก็ดีใจ
ที่น้อง appreciate กับงานเราดีใจที่น้องอ่ะเออ
เออ
appreciate ในความสามารถเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือไหนๆก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วอะก็เป็นพี่น้องปกติเถอะอย่าเป็นไอดอลกันเลยเพราะว่ามันก็
เออ
มันวางตัวยากเหรอ
มี เออมันวางตัวยากเราไม่ใช่คนขรึมเราไม่ใช่คนนิ่งด้วยไง
เออ
เออ
เราเป็นคนเท่ไงมันก็จะเท่เท่แบบเท่มาดกวนหรืออะไรต่างๆเราก็จะแบบว่า
อ่า
มันจะดูไม่น่าเคารพเอานะมันจะดูไม่น่าเคารพเอา
อ่าอะไร อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขายกเราเป็นไอดอล
ไอ ตอนนั้นโฟร์ก็คุยว่าแบบว่าเออแบบเหมือน เรียกว่าอะไรอะโฟร์ก็อยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน น้องก็ดูเรามาตั้งแต่ Gifted ดูมาแต่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องชอบมากน้องก็รู้สึกว่า
อ่า
แบบเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเหมือนแบบแสดงแล้วแบบว่า
อ่า
เรียกว่าอะไรเดียแบบ
เป็นต้นแบบ
รักในหน้าที่การงานรักในหน้าที่การงานของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า ให้เป็นต้นแบบตรงนั้นหน้าที่การงานพอเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วก็ปกติเด้อจริงๆมันก็
เออเออที่จริงมันกดดันไหมว่าต้องแบบว่าพอน้องยึดเราเป็นต้นแบบเราจะต้องแบบ ถ้ามองในคนอื่นก็ต้องเป็นคนดีต้องแบบอยู่ในศีลในธรรมต้องอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
อ๋อยืนยันตรงนี้เลย
<laughs> ไม่ เรียกว่าอะไรเดียเราก็บอกน้องว่าเอ้ยจำแต่สิ่งดีๆไป
เออ
<laughs> จำแต่สิ่งดีๆไปอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า part ด้านการทำงานเราก็จะจริงจังเราก็ตั้งใจอย่างนี้แหละส่วน part เล่นๆ part อะไร
อ่า
อะไรนะ
มองกลางมองกลาง
มองกลางหน่อย
อ๋อ ก็
เออ
โอ้โห
มอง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 อยู่มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ใน part การแสดงไม่เท่าไหร่แต่ใน part ดนตรีล่ะเขาค่อนข้างที่จะมาปรึกษาเราบ่อย
ครับ ครับ เออ part ดนตรีไม่เคยคุยกันเลย part ดนตรีไม่เคยคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เออน้องน่าจะช่วงนี้น้องน่าจะงานเยอะน้องอาจจะแบบว่ายังไม่ได้โฟกัสpart นี้มากมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบช่วงนี้ผมก็จะ โฟกัสแต่ part ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแสดงก็ไม่ได้มีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าก็หยุดพักงานแสดงมาเกือบครึ่งปีแล้วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีแบบแค่งานเก่าที่อาจจะรอ
ได้
on อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วมันมีปรึกษาเรื่องกีตาร์ไหมเพราะว่าเราชอบซื้อ
เออ
อย่างภูวินก็ซื้อ
ซื้อกีตาร์ตามเราอ่ะ
ก็คือซื้อราคาโดยที่ไม่ปรึกษา statement น่ะ
ผมมีคำถาม
เออ
เออ
อะไรคือการกับการที่ผมซื้อกีตาร์ตัวแรก <laughs> ผมดูชอบซื้อกีตาร์เหรอ
ใช่มันดูเป็นโรคติดต่อไงเพราะว่าหลายคนมาถามเราว่าพี่นนท์มันอย่างนี้ดีไหมมันได้ไหมเออ
เออ เออเราเป็นกูรูอะไร
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครฉีดยาใครระหว่างภูวินกับเราแล้วก็จนไปถึง
เงี้ย เออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะกีตาร์ผมก็วันนั้นไม่วันนั้นอะวันที่ผมซื้ออะที่ผมซื้อของผมเองอะ
อ้าว
ผมก็เอานักดนตรีอะไปทั้งขโยงเลยแล้วก็ไปเดิน
ที่ปรึกษาเหรอ
ที่ปรึกษาว่ายังไงดียังไงดีเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้มากเราจะเอา first impression ไว้ก่อนถ้าเราเจอตัวไหนแล้วเรารู้สึกว่าแฮะ spark เรารู้สึกว่า
อ่า
โอ้ยตัวนี้น่าเอากลับบ้านเราต้องแบบว่า
อ่า
ถามก่อนว่าพี่อันนี้ยังไงราคาอ่ะราคาคือมันสมเหตุสมผลกันไหมมันไปด้วยกันไหมซึ่งตอนแรก ซึ่งตัวที่ได้มาเนี่ยเบาแล้วเพราะว่าตัวแรกที่เดินเข้าไปแล้วโอ้โหตัวนี้หยิบเลยอะ ประมาณ1.7 ล้าน
โอ้
เยน
ไม่เล่นแล้ว
อ๋อ
อ่าใช่แล้วมันเป็นยังไงมันเล่นแล้วมันยังไงไอตัวล้านเจ็ดเยนน่ะ
ได้หมด
ไม่ตัวเล่น1.7 ล้านอะคือชอบสีชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบ mood โดยรวมรู้สึกเห็นแล้วมัน
อ่า
spark joy แต่พอเล่นแล้วมันมีแบบเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นมันปรับเยอะรู้สึกว่า ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็เลยแบบว่าโอเคเราเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ่า
ได้ตัวนี้มา
เออ
เท่าไหร่เหรอตัวเนี้ย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
<laughs>
1.69 ล้านหรือเปล่า
สอง
200,000 200,000
200,000 บาท200,000 เยน
สองแสนบาท
สองแสนเท่าไหร่
บาท
อ๋อโอ้โห
บาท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 
มันเลยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้เด็ก GMMTV ก็คือทุกคนจะต้องมีกีตาร์ลากขึ้นตึกกันทุกคน
ต้องมีกีตาร์
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ของผมผมใช้งานเนี่ยผมแบบว่าเริ่มแบบ
เออ อ่าแล้วเธอบอกคนอื่นเป็นเทรนเหรอ
แล้วใครไม่ใช้งานใครไม่ใช้งาน
ไม่คือหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะเรียกว่าอะไรเป็นงานอดิเรกหรือแบบว่าอาจจะซื้อไปฝึกอาจจะแบบว่าตัวแรกดีๆหน่อย
อ๋อ เออ เออ
แล้วเดี๋ยวตัวที่2ที่3ที่4ถ้ามันจะมีมากกว่านั้นเนี่ยค่อย up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ค่อย up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เรียกเป็นผู้นำเทรนได้ไหมหิ้วกีตาร์ขึ้นตึก
ไอ้ภูวินซื้อก่อนผมอีกนะวัน
อ๋อ
ใช่มีอะไร
ที่ ตอนไปญี่ปุ่นอ่ะภูวินซื้อก่อนเลยคนแรกเลยเพราะว่าภูวินเหมือนจะกลับก่อนผมอยู่ต่อผมก็เลย
เออ เออ อ่า
ไปซื้อหลังแล้วก็อยู่ดีโฟร์ก็ซื้อที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆมีการคิดโปรเจกต์รวมกันมาด้วยความที่แต่ละคนก็มีกีตาร์เป็นของตัวเองน่าจะมา
ก็เลย
ใช่
รวมเป็นวงเฉพาะกิจ
ผมไม่ยากครับผม
อ้าวทำไมอะ
<laughs> ว่ายาก
ยากที่ไหน
เรียกว่า อะไรนะ
ยากตรงไหน
ยากที่ใครยากที่คนไหน
ยากที่คิวทุกคนเลยแหละผมว่าเอาแค่นัดกินข้าวกันได้นี่ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะผมว่าวันนั้นก็ฝนน่าจะตกน่าจะพายุเข้าอยู่
อ๋อ
อ่า
ครับเพราะว่าแต่ละคนตอนนี้ก็คือคิวก็คือยากทั้งนั้นเลยครับ
เออ
สุดท้ายไม่ได้ฝากบอกน้องโฟร์ทไหมครับที่เป็นฝากบอกน้องโฟร์ทไหมที่จะยึดพี่เป็น
อะไรนะครับ
ไอดอล
ไอดอลในการดำเนินชีวิต
จำไปแต่เรื่องดีๆนะครับคนเรา
ขอย้ำเหรอ
เป็นคนก็มีหลายด้านหลายมุมนะครับมีอะไรที่ ดีจำแล้วเหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับน้องโฟร์ทก็จำแล้วก็นำไปใช้นะครับส่วนอะไรที่ไม่เหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับ ไม่ต้องจำนะครับผมก็อะไรที่ดีๆก็เอาไปอะไรที่ไม่ดีก็เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองไม่เป็นไร
แล้วก็ไปจำใหม่
<laughs> เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองเดี๋ยวพี่ไปจำคนอื่นมาอีกทีนึง
เออ
ครับ